วิธีทำน้ำมันกานพลูบำรุงผมเสียป้องกันผมหงอกก่อนวัยตามไปดูในคลิปกันค่ะทำง่ายๆ วันนี้กิกกี้จะมาพาเพื่อนๆนะคะทำน้ำมันกานพลูใช้เองค่ะทำง่ายมากนะคะ แล้วก็สรรพคุณต่อผมเราดีมากๆเลยค่ะ ไปดูวิธีการทำและส่วนผสมด้วยกันเลยค่ะทุกคน นี่นะคะกิกกี้ก็จะใช้น้ำมันเมล็ดองุ่นนะคะ grape seed oil นะคะทุกคน หรือว่าถ้าใครไม่มีน้ำมันองุ่นนะคะ ใช้น้ำมันอื่นก็ได้ค่ะ จะเป็นน้ำมันมะกอกน้ำมันมะพร้าวก็ได้นะคะ แล้วก็มีกานพลูแห้งค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ กิกกี้ก็จะขั้นตอนแรกนะคะนำกานพลูแห้งนะคะ ไปปั่นให้เขาละเอียดก่อนนะคะ ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นหรือไม่มีเครื่องบดนะคะ ก็ใช้การทุบการตำจากครกเราได้เลยค่ะ กิกกี้มี2วิธีมาชวนเพื่อนๆทำด้วยกันนะคะ วิธีแรกกันเลยค่ะ ก็คือไปปั่นให้เขาละเอียดก่อนนะคะ ช่วงนี้ก็ดูวิธีการทำกับกิกกี้ไปแล้วกิกกี้จะเล่าสรรพคุณกานพลูต่อเส้นผมให้ฟังคร่าวๆนะคะ ทุกคนเผื่อใครแบบว่า กิกกี้ไปเจอสรรพคุณเขาแล้วแบบว่าไม่ได้ละ เราต้องจัดการทำอะไรเองสักอย่างแล้วค่ะ กานพลูนะคะ เขาจะช่วยผมของเรานะคะ ทุกคนอันดับแรกนะคะ เขาจะมีน้ำมันหอมระเหยก่อนค่ะ เพราะกานพลูนี้หอมมาก กิกกี้ชอบกลิ่นเขามากๆเลยค่ะทุกคน น้ำมันหอมระเหยเขานะคะ สามารถต้านเชื้อรานะคะ ช่วยขจัดรังแคบนหนังศีรษะเราได้ค่ะ และเขายังช่วยให้ผมเราเจริญเติบโตได้ดีด้วยนะคะ น้ำมันกานพลูนี้นะคะ ถ้าใช้เป็นประจำนะคะ จะช่วยซ่อมแซมผมเสีย แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับเส้นผม ช่วยให้ผมนุ่มสลวยได้ด้วยค่ะ และยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ กานพลูนะคะยังช่วยเรื่องผมหงอกก่อนวัยได้ด้วยนะคะ คือเขาจะช่วยเร่งกระบวนการผลิตเม็ดสีค่ะ ที่ทำให้ผมเราเป็นสีธรรมชาติได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะทุกคน วันนี้เรามาทำง่ายๆกับกิกกี้ค่ะ พอเราได้กานพลูที่เราบดเราปั่นแล้วนะคะ ก็เติมน้ำมันลงไปนะคะ น้ำมันของเราแล้วก็ไปต้มในน้ำนะคะ ตั้งให้น้ำให้เดือดก่อนนะคะ แล้วพอเอากานพลูน้ำมันที่มีกานพลูข้างในนะคะ ไปตั้งก็ลดไฟให้ค่อยๆตุ๋นไปนะคะ ทุกคน กิกกี้ตุ๋นไป 30 นาทีประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตั้งเขาไว้ให้เย็นค่ะ วิธีที่2นะคะ ที่กิกกี้จะทำน้ำมันกานพลูใช้เองก็คือเอากานพลูแบบไม่ต้องบดไม่ต้องตำไม่ต้องอะไรก็ได้ หรือใครจะบุบก่อนก็ได้ค่ะ แล้วสูตรนี้นะคะ กิกกี้ใช้น้ำมันมะกอกค่ะ กิกกี้ก็เติมน้ำมันมะกอกนะคะ ลงไปเลย แบบว่าน้ำมันมะกอกสกัดเย็นนะคะ ทุกคนก็เติมลงไปเลยค่ะ ใส่ขวดโหลไว้นะคะ หรือขวดแก้วขวดพลาสติกอะไรก็ได้นะคะ ถ้าเป็นสีดำได้ยิ่งดีค่ะ สีทึบๆได้ยิ่งดีค่ะ พอเสร็จแล้วก็ปิดฝาให้สนิทค่ะ พักไว้ 3-4 อาทิตย์เป็นเดือนเลยก็ได้ค่ะ เก็บไว้ไม่ให้เจอแสงนะคะ แล้วก็ค่อยนำสูตรนี้ออกมาใช้นะคะทุกคน ทำง่ายๆเลยใช่ไหมคะ ฟังน้ำมันกานพลูที่เรานำไปตุนไว้เมื่อกี้นะคะ ก็จะได้กลิ่นของกานพลูนะคะ แล้วก็สรรพคุณต่างๆของกานพลูก็จะลงไปในน้ำมันนะคะ เราก็มาเตรียมมาดูวิธีการใช้ด้วยกันเลยค่ะ
เราก็จะได้ซองน้ำมันมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราใช้กับลุงเดฟนะคะทุกคน กิ๊กจะใช้แบบร้อนก่อนนะคะ เพราะแบบนี้เราต้องเอาไปหมักทิ้งไว้ก่อนสัก 2-3 อาทิตย์ I will use with ลุงเดฟ hair นะคะ ก็ใช้แบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆ จุ่มลงแบบนี้นะ หอม smell good.
Yeah, great.
แล้วก็ทาลงไปที่ผมนะ ทาลงไปที่ผมแบบนี้นะคะ นวดหนังศีรษะเบาๆนะคะทุกคน พระเอกของเรา <laughs> นวดหนังศีรษะเบาๆ
วิธีการใช้นะคะ สัปดาห์ละ 2 ครั้งค่ะ จะหมักหลังสระผมหรือก่อนสระผมก็ได้ทั้งนั้นค่ะ ตามสะดวกที่เราจะใช้เลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้แหล่งที่ซื้อกานพลูแห้งนะคะ กิกกี้จะฝากลิงก์ไว้ให้ในช่องคำอธิบายใต้คลิปค่ะ ลองไปดูกันนะคะ
ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ วิธีการใช้วิธีการทำนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหา DIY ดูแลผมของเราให้เพื่อนๆอีกครั้งนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
Yeah, what she said. Bye.
<laughs>